ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปราม จับกุมตัวนายสมหวังอายุ 37 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยกล่าวหาว่ากระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี โดยสามารถจับกุมตัวได้บริเวณหน้าบ้านพักในตำบลท่าอุแทอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี สืบเนื่องจากเมื่อช่วงต้นปี 2559 นายสมหวังผู้ต้องหาได้รู้จักกับผู้เสียหายซึ่งขณะนั้นอายุ 14 ปี จากนั้นผู้ต้องหาได้ติดต่อมาพูดคุยกับผู้เสียหายโดยแจ้งให้ผู้เสียหายมาพบที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนจะพาผู้เสียหายขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไป ด้านญาติได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยหลังจากที่ผู้เสียหายหายตัวไปได้ 4 วันได้ติดต่อกลับมาหาพี่สาวและแจ้งว่าถูกพาไปที่บ้านพักของผู้ต้องหาในจังหวัดชุมพรและถูกกระทำอนาจารก่อนจะพากลับมาส่งที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเช่นเดิม ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปรามสืบทราบว่านายสมหวังได้หลบหนีมาพักอาศัยอยู่บริเวณหมู่ 6 ตำบลท่าอุแท อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังเข้าจับกุมและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ขนอมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับรถยนต์รถจักรยานยนต์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จับกุมตัวนายอนุรักษ์อายุ 39 ปีโดยสามารถจับได้ที่บริเวณหน้าบ้านพักในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนว่าผู้เสียหายได้โพสต์ขายรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นรีโวสีขาวในกลุ่มขายรถมือสองในเพจ Facebook จากนั้นได้มีบุคคลติดต่อเข้ามาขอซื้อรถยนต์ในราคา 320,000 บาทโดยมีการโอนเงินมัดจำเป็นเงินจำนวน 2,000 บาทและจะมีการนัดส่งมอบรถที่บริเวณโรงแรมย่านห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ต่อมาได้มีชาย 3 คนทำทีเข้ามาดูรถโดยหนึ่งใน 3 คนอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยื่นเอกสารคล้ายกับบันทึกประจำวันที่มีการแจ้งว่ารถคันดังกล่าวถูกแจ้งหายเอาไว้ ซึ่งกลุ่มคนร้ายสบโอกาสขณะที่ผู้เสียหายกลับขึ้นไปเอาบัตรประจำตัวประชาชนขับรถยนต์คันดังกล่าวหนีออกไป ผู้เสียหายจึงได้เข้ามาแจ้งความกับตำรวจซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหารายนี้พร้อมกับตรวจยึดรถของกลางและนำตัวผู้ต้องหาไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญาออกหมายขังระหว่างสอบสวน ในส่วนของผู้ต้องหารายอื่นที่ยังหลบหนีการจับกุมทางเจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินการติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอี้แทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรมพร้อมทีมงานได้พาผู้เสียหายจำนวน 20 คนจาก 254 คนเข้าพบพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 2 กองบังคับการปคบ แจ้งความกรณีถูกนางสาวฟ้าแม่ค้าออนไลน์หลอกลวงฉ้อโกงหลังสั่งซื้ออาร์ตทอยโดยเฉพาะลาบูบูมูลค่าความเสียหาย 4,400,000 บาท โดยอี้แทนคุณเปิดเผยว่าผู้เสียหายกลุ่มนี้เกิดจากการติดต่อซื้อตุ๊กตาอาร์ตทอยที่มีความต้องการเก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึกตามกระแสและนำไปขายต่อรวมทั้งจำหน่ายจ่ายแจกคนอื่นๆวันนี้จำนวน 11 คนจากที่มีกลุ่มไลน์ที่มีผู้เสียหายถึง 254 คนมูลค่าความเสียหายตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลายแสนบาทรวมทั้งสิ้นสูญเงินไปกว่า 4 ล้านบาท โดยเกิดจากการที่ผู้กระทำผิดรายเดียวกันคือชื่อนางสาวฟ้าที่เป็นเจ้าของเพจ Facebook เปิดจำหน่ายสินค้าของเล่นสำหรับคนรักของเล่นโดยเฉพาะวันนี้จึงได้พาผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปคบเพื่อให้ตรวจสอบและสืบสวนหาคนที่อยู่เบื้องหลังในการฉ้อโกงผู้เสียหายเหล่านี้ต่อไป
ในคดีนะครับก็คือทั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ถ้า เลยเถิดไปถึงเรื่องของการฟอกเงินด้วยนะครับ ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ
ตอนนี้มีใครติดต่อฟ้าได้บ้าง
มีใครติดต่อฟ้าได้ไหมครับ ไม่ ตอนนี้ติดต่อฟ้าไม่ได้เลยนะครับผม ก็เลยอยากมาร้องเรียนสื่อ
มีเบอร์โทรเขาเปล่า
เบอร์โทรเขามีไหม
มีเบอร์โทรไหมครับ
ปกติเราติดต่อสื่อสารเขายังไง
ใน Open Chat
ผ่านไลน์
ผ่านไลน์ Open Chat
คุยผ่านไลน์ Open Chat มีใครอยากเล่าอะไร
แหกเล่าอะไรปิดหน้าไว้แล้ว
ปิดหน้าไปแล้วไหมขอสักคนหนึ่ง ได้ไหม
แล้วแต่ว่าใครที่เสียหายเยอะ
เออ ขอรอดเยอะขอคนโอเคครับ ขอเชิญครับนิดนึงนิดนึง โอเคขอนิดนึงครับ พูดเลยครับ
ก็อันนี้ของเราก็คือของหนูก็คือยอดประมาณ120,000อะค่ะ ก็คือก็ถามเขาตลอดนะคะว่าสินค้ามาเมื่อไหร่เพราะว่ารอแล้วรอเล่าอะค่ะเขาก็อ้างแค่ว่าติดด่านของติดด่านของไม่สามารถออกได้ รออีกประมาณ3-5 วันนะเดี๋ยวของอาจจะเข้าที่บ้านเขา เราก็รออะค่ะ จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้ค่ะ
ได้เลย
ใช่ค่ะเพราะ
ซื้อเที่ยวแรกเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มอ่ะเป็นปีแล้วค่ะ แต่ก็แบบรอดูรีวิวเขาตลอด เขาก็แบบมีคนไปรับของนู่นนี่นั่นนั่นตลอดอะค่ะ ก็คือเราก็แบบเออเชื่อใจ เพราะว่าเขาก็แบบดูแบบรีวิวดีลูกค้าแบบอวยเยอะ เราก็แบบว่า เราก็เลยแบบว่าหลงเชื่อค่ะ จนแบบว่าก็รอไปแล้วก็แบบไม่ได้เลยอะค่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งความไว้แล้วเนาะแล้วเดี๋ยวจะด้วยลองประสานติดตามดูให้นะครับ ว่าอย่างไร ก็ขอยืนยันอีกครั้งนะครับ ว่าใครที่เข้าอยู่ในกลุ่มไลน์ตอนนี้มีลักษณะ 3 อย่างก็คือ pre-order นะครับ เดิมทีเคยได้
อันนี้
อันที่ 2 คือตอนนี้ก็เริ่มติดขัดแล้วนะครับที่อ้างต่างๆว่าอ้างต่างๆว่าติดด่านอะไรตอนนี้นะครับ
อันนี้ Facebook
อ้างมาตั้งแต่เดือนไหนนะครับ สิงหาประมาณสิงหา ต้นเดือนสิงหาจนกระทั่งไปหลายหลายหมดเดือนแล้วสิงหาหมดเดือนแล้วตอนนี้เข้ากันยาแล้วก็ยังไม่ได้ของเลย อ้างมาตลอดแต่เงินเขาเก็บเราไปหมดแล้ว
Facebook Ensotopia ของคุณฟ้าครับ
เอนโซโทเฟียใช่ครับ
เขาใช้บัญชีนี้เหรอ
ครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช้บัญชีนี้ป่ะ
ใช้บัญชีนี้เอนโซโทเปียนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอนโซโทเปียนะครับเอนโซโทเปีย
แต่จริงๆอ่ะเขาเริ่มแจ้งติดด่านอ่ะตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
อ๋อตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นมาปิดด่านครับ
แจ้งติดด่าน
ตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่15
ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาแล้วกันประมาณกลางเดือนกรกฎา
ใช่ค่ะ
จนมาถึงหมดเดือนกรกฎาก็แล้วรอก็แล้วสิงหาก็แล้วก็ไม่แต่ว่าเงินเก็บครบตามจำนวนเต็ม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าของไม่ให้ไม่จ่ายนะครับ
ได้ของครับ ไม่เคยได้เลย
ไม่เคยมีใครได้ของเลยใช่ไหมครับ
มีน้องคนนี้ที่เคยได้
เคยล็อตแรก
ล็อตแรกๆเคยสั่ง
สองครั้งเลยใช่ไหม
ผู้เสียหาย 254 คน
ใช่ค่ะ
254 คนครับ
4 คนรวมมูลค่าเท่าไหร่นะ
4 ล้าน 4
4 ล้าน 4 4 ล้าน 4ครับ
นี่ขึ้นไปพบพนักงานสอบสวนแนะนำว่าไงบ้าง
พนักงานสอบสวน
ก็ให้
สอบอยู่ใช่ป่ะ
แจ้งความสอบให้ลงบันทึกประจำวัน แล้วก็ทยอยสอบปากคำแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยแจ้งข้อกล่าวหาครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเทวาภิเษกแผ่นทองเจ้าแม่ทับทิม รุ่นโชคทรัพย์ นับอนันต์ โดยร่างทรงเจ้าแม่ทับทิม มีหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยททท.สำนักงานนครสวรรค์ ประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ และประชาชนเข้าร่วมพิธี สำหรับพิธีเทวาภิเษกแผ่นทองเจ้าแม่ทับทิม รุ่นโชคทรัพย์นับอนันต์ โดยร่างทรงเจ้าแม่ทับทิมจัดขึ้นในวันที่ 9 เดือน 9 หรือวันที่ 9 กันยายน 2567 เพื่อมอบให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ ตามโครงการมหัศจรรย์แห่งศรัทธาสายธารา ปิงวังยมน่าน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีการนำเสนอประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายของพื้นที่ ผ่านการท่องเที่ยวในรูปแบบความศรัทธาและความเชื่อ ก่อให้เกิดการกระจายรายได้หมุนเวียนสู่จังหวัดนครสวรรค์ ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ พันตำรวจเอกสิทธิชัย สิทธิโชติเดชาสกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตาคลี เป็นประธานเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในครอบครัว ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศไทย พบว่ามีเด็กและเยาวชนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรตาคลีจึงได้จัดทำโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในครอบครัวขึ้น เพื่อเสริมสร้างให้สมาชิกในครอบครัวได้ตระหนักถึงปัญหาและโทษของยาเสพติด วิธีการป้องกันปัญหายาเสพติด และทักษะการปฏิเสธ ตลอดจนมีความรู้ความเข้าใจและเห็นความสำคัญ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตนเอง ตลอดจนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศ บนพื้นที่ 8,600 ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่า ปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 20 ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษ ระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ 5 ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 27 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้น ท่าเรือแหลมฉบังมีศักยภาพของระบบการขนส่งที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งผลิตและโซนต่างๆได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่มีความสะดวกในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางบกทั้งทางรถยนต์และรถไฟ ในด้านการลำเลียงทางรถไฟท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนมาเป็นการขนส่งทางรางเพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศและผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้นโดยออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆติดตั้งปั้นจั่นชนิดเดินบนรางขนาดใหญ่ให้สามารถขนถ่ายตู้สินค้าได้คราวละหลายๆขบวนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการขนส่งทางน้ำด้วยเรือลำเลียงและเรือเดินทะเลชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับภาคใต้และการลำเลียงทางแม่น้ำสายต่างๆรวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโครงการท่าเรือชายฝั่งเอขึ้น เพื่อให้บริการขนถ่ายตู้สินค้าสำหรับเรือสินค้าชายฝั่งและเรือลำเลียงโดยเฉพาะ อันเป็นการสนับสนุนนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งทางถนนสู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้าทั้งทางรถยนต์และรถไฟเพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้นปีละประมาณ 5% อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคารโดยไม่ต้องมีห้องควบคุมอยู่บนตัวเครนอันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียจากเหนือสู่ใต้ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซียจากตะวันออกมายังตะวันตกตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมาและยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุค Thailand 4.0 และเพื่อการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 จึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคตเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งและคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง 11 ล้าน TEU ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น 18 ล้าน TEU ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบังสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่าเทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังมุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียวโดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่ 100 ไร่มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชน และการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่น ได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือกับชุมชน ในการอนุรักษ์ และพัฒนาป่าชายเลน ในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำและทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน